มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๋อมแป๋มเข้าพิธีอุปสมบทแล้วค่ะ เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับป๋อมแป๋ม นิติ ชัยชิตาธร พิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดังจากรายการยอดฮิต เทยเที่ยวไทยแล้วก็ทอล์กกระเทยนะคะ ที่วัดเกาะนำมทาปัทวลัญชาราม ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้รับฉายาว่าทิติโก ซึ่งแปลว่าผู้ตั้งมั่นนะคะ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย มีเพียงคนสนิทญาติพี่น้องแล้วก็เหล่าเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ ที่ไปร่วมงานอาทิเช่น โออนุชิต กายศิวกร และเจนนี่ปาหนันที่ไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ในขณะที่เพื่อนสนิทร่วมวงการที่ยายป๋อมแป๋มสนิทแล้วก็รักมากอย่างเจนนี่ปาหนันก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานนี้ด้วย เรียกว่าเป็นการบวชแบบเรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่นมากจริงๆค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ